เอาเตะแมลงเม่าโอ้ โอ้ ไข่มุก ไข่มุกหนูจะเตะแมลงเม่าทำไมลูก โอ้โห โหดร้ายเกิน โอ้ยเตะแมลงเม่า ชายเล็กเตะแมลงเม่าโอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ โอ้โห ดูตอนนี้มีกองทัพแมลงเม่าค่ะ บุกบ้าน <laughs> ดูเด็กๆ ดูไข่มุกเนี่ย คือไข่มุกกินแมลงเม่าไปหลายตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห เยอะมากเลย ดูเยอะมากค่ะพี่ๆมาตอมไฟนะคะแมลงเม่านะคะ คือตอนนี้กำลังมีฝนตกรินๆมาด้วยนะคะ บรรยากาศนี่แบบ ดูฝั่งพี่ทองคำกับพี่ทองแท่งนะคะ โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ โอ้โห เดินมาทางนี้แบบ เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ คือไม่ใช่อะไร คือเรากำลังทานข้าวค่ะ เรากำลังทานข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวพอใหม่ทานข้าวเสร็จเราก็จะปิดไฟนะคะ เราปิดไฟให้เด็กๆตอนนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าปิดไฟตอนนี้ก็เด็กๆก็ เดี๋ยวพ่อใหม่เขากินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวไปตอมข้างในนะคะ ดูเลย พี่ทองแท่งสนุกกับการเล่นแมลงเม่านะคะ ดูชายใหญ่ ชายใหญ่แบบโอ้โหสนุกมาก <laughs> เล่นแมลงเม่านะคะ ดูพากันนอนเกลือกกลิ้งไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห เยอะมาก ถ่ายช่วงกลางคืนมันภาพก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศแบบเด็กๆเล่นแมลงเม่านะคะ ดูนอนหลบแมลงเม่าแล้วตอนนี้ ตรงพี่อ้วนน่ะเยอะมากเพราะว่ามันจะเป็นไฟสีขาวนะคะ ตรงพี่อ้วนกับน้องไข่มุกนะจะเป็นไฟสีขาว ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นไฟสีเหลืองแมลงเม่าจะไม่ค่อยตอม ตอมอยู่แต่ไม่ตอมเยอะนะคะแต่ตรงสีขาวมันจะเยอะนะคะ ดูตอนนี้เด็กๆคึกคักกันใหญ่เลยเล่นกับแมลงเม่านะคะ ดูไข่มุก ไข่มุกเล่นมาโอ้โห เป็นยังไงลูกฮะเป็นยังไงไข่มุกบอกแม่จ๋าตัวอะไรเต็มบ้านหนูเลย ทักทายแมลงเม่าแล้วนะคะ เยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ เยอะแบบโอ้โห นี่ถ้าเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรนะ ต้องเปิดไฟแล้วก็เอาไปใส่ตรงบ่อกบเนาะอุ้ยอาหารชั้นเลิศเลย ในบ้านก็แบบเยอะนะคะพ่อใหม่เขากำลังทานข้าวอยู่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละนะคะ ก็จะได้ปิดไฟเอาไว้นะคะ ว่ายังไงชายเล็ก โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าจะหมด นานไหมกว่าจะหมดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่คือเราจะต้องเตรียมรับมือกับกองทัพแมลงเม่าแบบทุกปีเลยนะคะ แล้วมาแต่ละครั้งมีแต่แบบอู้เยอะๆแบบนี้เลย พี่ทองคำ สนุกใหญ่เลย เล่นกับแมลงเม่านะคะ โอ้ย หนูจะเดินไปใกล้ก็เดินไปไม่ได้นะเพราะว่าพ่อใหม่เขาทานข้าวอยู่นะคะ ฟ้าแลบด้วย เอาชายเล็กทำอะไรลูก อู้เยอะมากตรงพี่ทองคำเยอะมากค่ะ คือมันยิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวโอ้ยเตะแมลงเม่า <laughs> ชายเล็กเตะแมลงเม่าโอ้ย สุดยอด โอ้โหเคยเห็นไหมคะช้างเตะแมลงเม่าค่ะ คือไข่มุกนี่ดูดกินหลายตัวแล้วนะคะคือดูดพยายามเอามือดมดมเข้าไปแล้วก็ดูดดูดเข้าไปในมือแล้วก็ไปใส่ในปาก ดูพี่อ้วนสบายเลย สนุกเขาเลย เดี๋ยวไปดูหญิงเล็กเราทำอะไร ดูเริ่มดูดอีกแล้วเริ่มดูดเอาแมลงเม่าอีกแล้วนะเล่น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  ถ้าดูดได้ก็จะหยิบใส่ปากได้ไงได้ไงได้ไง <laughs> โอ้เกาะเต็มตัวหนูเต็มเลยลูก งานนี้แม่ก็ช่วยไม่ได้นะคะ อ้าว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟไว้ เยอะมากค่ะอุ้ยมาแบบ ไข่มุก <laughs> มาเต็มโอ้ยเข้าตา <laughs> มันบินเข้าตาหมดลูกอู้ดูเต็มเลยค่ะเยอะมาก ไข่มุกกินมาเลยเอาเลยลูกอ้าปากกินเลยทีนี้ โอ้ เต็มที่ อร่อยเลยใช่ไหมฮะตัวนี้ก็เต็มตัวหนูไปหมดเลยนะพี่ๆตัวนี้แบบ อร่อย <laughs> จับแมลงเม่าเข้าปาก โอ้ยเนอะ เยอะมากอุ้ยเต็มตัวหนูหมดเลย เอาเตะแมลงเม่า โอ้ โอ้ ไข่มุก ไข่มุก หนูจะเตะแมลงเม่าทำไมลูก โอ้โห โหดร้ายเกิน ไข่มุกบอกว่ามันเป็นศัตรูของหนูค่ะแม่ มาทำให้หนูแบบอยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะแม่ หนูจะต้องกำจัดมันให้หมด แบบคือยิ่งออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ คือสังเกตดูแต่ละบ้านตอนนี้ปิดไฟกันหมดเลยนะคะ ปิดไฟกันหมดเลย อาปากกินอีกแล้ว ตอนนี้หนูจะบอกว่าเต็มตัวไข่มุกเลย เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ไข่มุก ดูฝั่งนี้นะคะ มีความสุขมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไร นอนหลบแมลงเม่าบ่ เดี๋ยวมาดูพี่อ้วน โอ้ย เห็นแม่มา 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 <laughs> ฝั่งพี่อ้วนก็เยอะค่ะ มันเป็นไฟสีขาวนะคะ เล่นกับแมลงเม่าซะงั้น ความสุขของเขานะคะ ทางนี้ก็สบายใจ ดูทางไข่มุก <laughs> เตะแมลงเม่า <laughs> ยังจะเตะแมลงเม่าอยู่ ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแรงแล้วนะคะ อารมณ์ดี โห พี่ๆได้ยินเสียงฝนไหมเนาะ ฝนเริ่มตกลงมาแรงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากองทัพแมลงเม่าของเราจะหมดเมื่อไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้กับเด็กๆเลยละกันนะคะ ฝนก็เริ่มตกมาแรงแล้วนะคะ ก็พามาดูความน่ารักของเด็กๆเนี่ย แบบ คือหนูก็ไม่เคยเห็นช้างเล่นกับแมลงเม่าเนาะพี่ๆ <laughs> พามาดูช้างกินแมลงเม่านะ แล้วก็อะไรนะ เตะแมลงเม่านะ โดยเด็กหญิงไข่มุกนะคะ โอ้ ตอนนี้ฝนสาดหนูแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ